Southside clicks in the building, building, building. Let's set it off.
ครับ สวัสดีครับ พวกเรา Southside
วันนี้มาเล่นคอนเสิร์ตงานที่น่าเรื่องที่สุด
Leopard Party Leopard Party สาวลืมสาวลืม
เพลย์บอยกับลีโอนะครับวันนี้จริงๆเพื่อนๆเราก็เป็นลูกค้าที่ดีของลีโอวันนี้เรามาเล่นคอนเสิร์ตครับผม
เราก็จะเจอกับ Sexy Leo Girl เพราะฉะนั้นจัดอะไรกันดี
จะไปถามผู้หญิง Sexy Leo Girl ถามว่าอะไรนะอีก
ถามว่า Sexy Leo Girl เนี่ยจะมีประสบการณ์ที่แรงที่สุดของเขาอะ
ชีวิตอะที่แรงที่สุดที่เคยเจอมา แรงยังไง แต่แรงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อยากพบและเจอยังคิดถึงเธออยู่ every night ไม่สนว่าเธอจะร้ายกับใคร
ประสบการณ์ที่แรงที่สุดในชีวิตของหนูเป็นการตกบันไดในห้างคิดว่าน่าอายที่สุดแล้วเพราะจริงๆแล้วเราสวย
ประสบการณ์ที่แรงที่สุดเด็กค่ะ เจอไม้หน้าสามตกใส่หัว
ส่วนนโมนะคะเมามากนอนอยู่อาเจียนพุ่งใส่กำแพงในห้องนอน
บ๊ายบายประสบการณ์แรงๆของผมคบผู้ชายเป็นเกย์แรงอ่ะ
ประสบการณ์ที่แรงไปคุยกับผู้ชายแล้วพอเสร็จก็ไม่ได้คุยกันก็ผ่านมาไม่ถึง2 อาทิตย์คบกับเพื่อนสนิทแล้วก็อึ้งสนุกก็ไปคุยกับเพื่อนสนิทกับเราคบตั้งแต่ม.1 เลยแรกอ่ะ
ไม่ชอบเด็ดแรปอ่ะไหนดูหน่อยเด้เก่งบูเช่มันต้องมาชูวิตคิดแนปอ่ะเฮ้ยเคยไปไหนแล้วมึงเห็นแวบๆ baby how she did it like that she got big ass แรงอะ
ประสบการณ์แรงๆนะคะ เข้ามาขอเบอร์ด้วยความที่เป็นกุลสตรีตอบไปว่ามีแฟนแล้วนางก็ตอบกับขอเบอร์ ไม่ได้ถามว่ามีแฟนหรือยังฮัลโหลแรงไหมคะ
ประสบการณ์แรงๆของเบลล่านะคะ ไปตะกอสาวๆเฮ้ยตอนนี้ก็ยังสาวแต่ก่อนนะคะ ไปเที่ยวผับมีผู้หญิงชวนเราเข้าห้องน้ำแต่ปรากฏว่าพอไปเข้าห้องน้ำของเขาเขาซักไซกอดจูบลูบคลำไปรู้ทีหลังว่าเขาเป็นเลสเบียนแรงปะ
แต่เธอตัวเองเมื่อไร คิดดูอยากจะรู้ว่าเธออยู่ไหน ไม่รู้โอ้ฉันแค่ฝัน
ประสบการณ์แรงๆของหญิงที่เคยเจอโรคจิตบนรถไฟฟ้าหายใจรดต้นคอพยายามจะมาจับตรงแถวก้นเป็นอะไรที่มันสยองน่ากลัวที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเจอมาเลยค่ะ
สำหรับทรายนะคะ ตอนเด็กๆชอบโรงเรียนค่ะ อันนั้นก็ถือว่าแรงเหมือนกันค่ะในชีวิตคนอื่นคงไม่ทำกัน
ประสบการณ์อะไรของเด็กก็อยู่กับทรายชวนโดดเรียนไปกินบะหมี่ในห้องน้ำต้องนั่งยองๆนะปิดฝาชักโครกแล้วก็กินค่ะแรงแล้ว
แรงอ่ะ
ผู้ชายแรงๆมากกว่าผู้ชายแรงๆบอกว่าจู่โจมมาถามว่ามีแฟนหรือยังเราก็บอกว่ามีแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรมีแฟนรับได้ขอคบขอคุยได้ไหมมองก็มองว่าแรงนะได้ยังไงอ่ะกล้าเป็นที่สองได้ไงอ่ะ
เดินหายไปไหนอยู่กับใครทำอะไรเหรอทั้งวัดเว้นแวร์ไวยังไม่ได้เข้าไป say hi เธอก็หายจากไปอยู่ที่ไหนเหรอหายไปไหนเธอ
แล้วทำไมอ่ะ
หมอกติกจะ confirm อ่ะแม่นปะ bad girl เห็นเธอเดินมาเป็นแก๊งละสวยเป๊ะตามสไตล์รู้เลยว่าอันตรายเหมือนเสือสิงกระทิงแรงอ่ะ
บอกไปแล้วอย่าทำอย่างนี้กับใครรู้ไหม
จงจุดเรามาถามกันเองดีกว่าว่าประสบการณ์แรงๆของพวกเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
ผมเล่นพวกกีฬา extreme แล้วกันกับพวกกระโดดผาดโผนปีนอะไรเงี้ย
อันนี้แรงแรงยังไงวะก็คือไอ้นี่เล่นกีฬาผมไม่เล่นกีฬาแรงกว่า
แต่เล่นดีเจเอา
ของผมนะครับแรงที่สุดคือการ ไปคือการไปเที่ยวแล้วแบตหมดเวลาที่ผมไม่อยากพูดว่ากี่โมงครับมันแรงมากแดดมันแรงมาก
ของอีกอะ
ผมไม่มีครับ
หน้ามันโคตรแรงเลยพูดเรื่องวันนั้น
วันไหนวะ
เข้าไปทำอะไรในป่า
เฮ้ยเราไม่พูดกัน
Okay.
แฟนๆ thaitanium อย่าลืม subscribe พวกเราทาง thaitanium TV และอย่าลืมติดตามข่าวของพวกเราทาง Line Official ของ thaitanium